อยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม
ฝนตกแล้วจ้า 7:45ขบวนรถออกจากชานชาลาแล้วจ้า ตรงเวลามากทุกคน ฝนก็ยังตกอยู่ หรือ โอ้ทำไมมือสั่น งงมากแม่ อ๋อเขาก็ขับช้าๆให้ถ่ายรูปอยู่ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่บน สะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ วันนี้เป็นวันพุธนะ วันพุธ วันธรรมดา คนเยอะมากทุกคน
วันนี้ถือว่าบรรยากาศดีนะคะ แดดไม่แรงมากนะ เพราะเมื่อเช้าตอนที่นั่งรถออกจากธนบุรีก็คือ ฝนตกเล็กน้อยนะคะ ได้รถแล้วนะคะ ก็แวะเข้าเช็คอินที่พักก่อน เราพักที่มาการรีสอร์ทนะคะ ตากแอร์เย็นๆให้ชื่นใจแล้วก็แวะมากินก๋วยเตี๋ยวที่เตี๋ยวดูดไข่นะคะ คือรสชาติอร่อยมากเลยทุกคนจริงๆ ไม่ต้องปรุงเลยอะ เรากินแบบโอ้โฮติดใจมากเลยนะคะ ต้องลองเลยนะคะทุกคน มาถึงแล้วนะคะทุกคนสกายวอล์กกาญจนบุรีนะคะ จุดเช็คอินแห่งใหม่ของกาญจนบุรี วิวสวยมากๆเลย ตอนที่เรามาถึงนะคะ ก็คือบรรยากาศดีมากนะ แดดไม่แรงมาก จะมีค่าเข้าคนละ60บาทนะคะ จะได้รองเท้า
โอ้
คนละคู่นะ ใส่
โหทุกคน
เวลาเดินที่บนกระจกนะคะ
มาแล้ว อุ้ยแดดร่มลมตกพอดีจ้ะแม่
แดดยังร้อนเลยพอเราขึ้นมาร่ม
มันไม่รู้ ต้องมองข้างบนอย่ามองข้างล่าง <laughs> เธอนั่นแหละ <laughs> คนอยากมานี่อันนี้คนอยากมา อันนี้คนอยากมา เธอมองข้างล่างดู
เอ้ยไม่มอง
<laughs> แล้วคือสีถุงเท้าเข้ากับเสื้อ
มองไปข้างล่างเสียวว่า โอ้ย
ปกติเป็นคนที่เดินไวมากนะคะขึ้นมาตรงนี้ ย่องย่อง
จริงๆด้านบนไม่ได้สูงมากนะคะทุกคนแต่ว่าวิวคือสวยมากมีแม่น้ำมีภูเขามีท้องฟ้าสีสวยนะคะ เรามาคือตอนที่พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วนะคะตอนเย็นแหละประมาณ
ตรงนู้นคืออะไร
ตอนนี้มาประมาณ4โมงเย็นนะคะคือแบบวิวสวยวิวดีมาก
ตลาดเจเจนะคะ ไปดู ว้าวตลาดของมือสอง โอ้ ละลานตา
ไอตัวนั้น
สวัสดีค่ะ
ลูกค้าสนใจนั่งเป็นริมน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยว ไปเธอฉันไม่ได้ไปมานานมากแล้วอ่ะ
ครบยัง ครบแล้ว
อือฮึ
เดินมาไกลๆก็ถ่ายวิดีโอ
น่ารัก โหแล้วคือวิวข้างหลังคือสวยมาก <laughs> เออ 90นะเดี๋ยวเดี๋ยว90ไม่ต้องหันลง
52 54 56 57 57 ใช่ไหม
ไม่ไหว อุ้ยมึน